มันหล่อ นี้ขอขบวนรถ ม้านะครับรถม้าของพ่อกับแม่ของนาคนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็น พ่อนาคนะครับ ขี่ม้านะครับม้าย่องเข้าไปจังหวะ วันนี้นะครับ จะนำนาคไปอุปสมบทนะครับ ควายเผือกคู่น่ารักมาก ครับ นี่คือขบวนแห่นาคนะครับนำนาคไปอุปสมบทนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดนะครับ